สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับผมเด้อวันนี้นะครับ จะมา รีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ด ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด น้อยนะครับก็ถือว่าน้อยก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดขนาด49 คีย์นะครับผมปิดเปิดตรงนี้นะครับปิดเปิด ใช้ สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี เสียงนะครับ ทั้งหมด 100 เสียงนะครับผม100 เสียง100 จังหวะนะครับมาทดสอบคีย์นะครับ ดังทุกคีย์นะครับดังทุกคีย์ดังทุกลิ่มนะครับผมตัวนี้จะส่งไปที่ คุณประวิทย์นะครับคุณประวิทย์อยู่ที่ ทวีวัฒนานะครับคุณประวิทย์ อยู่ที่ทวีวัฒนากทมนะครับผมเพิ่นจะซื้อ ไปให้ลูกสาวเพิ่นนะครับผมซื้อไปให้ลูกสาวนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ฝึกเล่นนะครับผม ตัวนี้ ก็เลยในราคา ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับตัวนี้ครับ ถ้าจะเล่นเป็นเปียโนนะครับอันนี้เปิดขึ้นแค่ ขั้นเดียวนะครับเปิดขึ้นไปแค่อันเดียวก็จะเป็นเปียโน แต่ถ้าอยากให้มีคอร์ดต้องดันขึ้นไปให้สุดนะครับดันขึ้นไปตัวนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันหลักๆคุณยังติดเป็นภาษาไทยให้นะครับอันนี้ระดับเสียงนะครับ ดังเบา ใช้ตรงนี้นะครับกดขึ้นกดลงนะครับเนี่ยตัวเลขก็อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นtranspose นะครับตัวนี้ transpose เปลี่ยนคีย์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เสียงนะครับ เป็นเรื่องของ Accom Volume หมายถึงเสียงดนตรีนะครับ เราสามารถปรับเสียง ดนตรีดังเบาได้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเสียงคีย์บอร์ดนะครับเฉพาะเสียงดนตรีอย่างเดียวนะครับ Accom Volume ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็โซโล่นี่เปิดกลองโซโล่กลอง โซโล่กลองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นช้าเร็วนะครับอันนี้เร็วขึ้นก็บวกขึ้นไป ช้าลงก็กดลงมานะครับแล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเพลงในเครื่องนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเพลงในเครื่องนะครับผมปิดเล่นแล้วก็หยุดนะครับ ส่วนนี้คือการปรับเสียงนะครับเสียงก็จะมีตั้งแต่00นะครับ นี่เสียง00เปียโนนะครับไล่ไปเรื่อยๆ นะครับจนถึง99นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Casio CTK-240 นะครับ ออร์แกนก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เพื่อนอาจจะไม่ได้เอาไปเล่นในทางหมอลำนะครับ <laughs> จะรีวิว เป็นรีวิวเป็นกลางๆไว้นะครับอันนี้เสียงกีตาร์นะครับ เล่นเป็นคอร์ด เราฝึกเล่นได้นะครับผม เสียงกีตาร์เสียง ไวโอลินอย่างเงี้ยนะครับ เสียงไวโอลินนะครับหรือจะเป็นเสียงสตริง นะครับผมนี่เสียงสตริงครับเสียงที่33เสียงสตริงนะครับจังหวะก็มาดูตรงนี้นะครับจังหวะตรงนี้นะครับปั๊บ อันนี้เป็นคลับป๊อปนะครับเราเล่นสามารถเล่นโซโล่กลอง ถ้าเล่นเป็นคอร์ดเลื่อนไปสุดท้ายครับ ครับผมอันนี้เป็นเอาไปเล่นแบบถ้าไปเล่นแบบ ฝึกเล่นทั่วไปนะครับสำหรับเด็กๆนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่าเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับ ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ Casio CTK-240 นะครับผมตัวนี้ อาจจะถ้าเป็นจังหวะ ไทยๆก็จะเป็นจังหวะที่77นะครับกดจังหวะก่อนนะครับแล้วก็ไป77โบลิโลนะครับปรับความช้าเร็วตรงนี้ นะปรับความช้าลงปัก70นะครับสตาร์ท ปรับเสียง ปรับสตริงโซโล่กลอง นะครับผมใช้เป็นจังหวะโบลิโลนะครับให้ใช้จังหวะที่77นะครับ อันนี้ก็สามารถฝึกเล่นได้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับผม 081-574-7015 081-574-7015 ครับผมขอบคุณครับ